วันนี้นะครับผมแมงนัมจากเต็งรถโปรรถบ้านนะครับมีรถมาจากโปรโมชั่นใหม่ 3 คันนะครับใครเป็นสาวกรถ PPV นะครับค่าย Mitsubishi Pajero Sport นะครับเอามาจากโปรโมชั่นนะครับลดราคาไปคันละ 20,000 ถึง 40,000 บาทเลยนะครับผมแล้วก็ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับออกรถประวัติดีฟรีดาวน์จ่ายแค่ค่าประกันภัยชั้นหนึ่งอย่างเดียวนะครับผมนี่ครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับโปรรถบ้านเอาเข้ามาให้นะครับผมจะมีรถอะไรบ้างนะครับมาชมกันได้เลยครับผม 2.4 GT Premium ขับเคลื่อน4ล้อเป็นสีน้ำตาลรถปี 15.16 นะครับราคาของเรานะครับตั้งอยู่ 669,000 บาทนะครับตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะครับลดทันที 20,000 บาทจากคลิปนี้นะเหลือ 649,000 บาทนะฟรีจัดโอนนะครับมูลค่า 15,000 บาทเราแถมฟรีนะครับออกรถจ่ายแค่ค่าประกันอย่างเดียวนะครับผม รถสีน้ำตาลเดิมโรงงานนะครับตัวท็อปขับเคลื่อน4ล้อนะแล้วก็ได้ตัว4 wheel ด้วยนะครับผมนี่ ราคาดีมากๆเลยนะครับเลขไมล์202,000นะครับผม นี่ครับ เป็นตัว minor change ขึ้นมานะครับผมได้หน้าใหม่ท้ายใหม่นะครับได้สีเทาคันนี้เป็นสีเทาครับรถปี 2020 นะครับเป็นตัว 2.4 GT Plus นะครับผมตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับราคาของเรานะครับตั้งอยู่ 879,000 บาทคันนี้ลดไปเลย 40,000 บาทนะครับผมแล้วก็ฟรีค่าจัดค่าโอนเหมือนเดิมนะครับมูลค่า 15,000 บาทเราให้ไปเลยนะครับออกรถจ่ายแค่ค่าประกันอย่างเดียวนะครับผมราคาตอนนี้เหลือ 839,000 บาทนะครับผมราคาดีมากๆเลยนะครับเลขไมล์ 150,000 กิโลนะครับประวัติศูนย์เลขไมล์แท้นะการันตีโครงสร้างเดิมทุกจุดเลยนะครับผมนี่ฮะสีเทา GT Plus นะครับขับเคลื่อน2ล้อนะคันนี้นะครับ 2.4 GT Premium ขับเคลื่อน2ล้อนะครับ ปี 2019 นะครับเลขไมล์ 130,000 รถสีเทานะครับผมคันนี้ก็ลดราคาอยู่เหมือนกันนะครับจาก 919,000 บาทลดไปเลย 40,000 บาทนะครับเหลือ 879,000 บาทนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนเหมือนกันมูลค่า 15,000 บาทเราแถมให้นะครับออกรถจ่ายค่าประกันภัยชั้นหนึ่งอย่างเดียวสวยงามมากนะครับตัวท็อปได้กระจังหน้าเซ็นเซอร์เรดาร์ด้วยนะครับผมตอนนี้ Mitsubishi Pajero ของทางร้านนะครับจัดโปรโมชั่นลดราคาอยู่นะครับผมแล้วก็แถมค่าจัดค่าโอนทุกคันสำหรับ3คันนี้นะฮะใครชอบอยู่ติดต่อมาที่โปรรถบ้านได้เลยนะครับราคาดีราคาเบามากๆนะครับเงื่อนไขจากไฟแนนซ์นะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับเสียแค่ค่าประกันภัยชั้นหนึ่งอย่างเดียวนะครับผม Pajero ปี 16 นะครับลด 20,000 บาทนะครับเหลือ 649,000 บาทนะครับ Pajero ปี 20 นะครับ 2.4 GT Plus นะครับผมลด 40,000 บาทเหลือ 839,000 บาทนะครับแล้วก็นี่ครับ 2.4 GT Premium ปี 2019 สีเทานะครับผมลดราคาเหลือ 879,000 บาทนะครับทั้ง 3 คันนี้เราเอามาจัดโปรโมชั่นให้นะครับผมสำหรับโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับ Pajero 3 คันนี้เท่านั้นนะครับดูจากคลิปนี้มานะครับแคปหน้าจอมันได้ครับว่าเอาเงื่อนไขโปรโมชั่นนี้นะครับทางร้านจัดให้เลยครับผมสนใจซื้อนะครับติดต่อมาที่โปรรถบ้านได้เลยนะครับ